สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ดิฉันนางวราภรณ์มีบุญ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ ส่วนงานทะเบียนและประสานการแพทย์ และงานมาตรา 40 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก วันนี้มีข่าวสาระดีๆที่จะมาบอกกล่าวกัน เรื่องแรกนะคะ จะเป็นเรื่องของ แจ้งเตือนนายจ้างให้ขึ้นทะเบียนและแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนให้ถูกต้อง เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนนะคะสำนักงานประกันสังคมแจ้งเตือนมายังนายจ้างทุกรายนะคะ ว่าให้แจ้งขึ้นทะเบียนและแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ห้ามล่าช้านะคะ ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตาม ที่กฎหมายกำหนด เพื่อที่จะทำให้ข้อมูลผู้ประกันตนซึ่งเป็นข้อมูลหลักในระบบฐานทะเบียนที่ใช้ในการปฏิบัติงานให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ซึ่งจะส่งผลกระทบ ให้กับผู้ประกันตนได้รับผลประโยชน์ ทดแทน หรือได้รับผลประโยชน์ทดแทนเกินสิทธิ์สำนักงานประกันสังคมจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ให้แก่สถานพยาบาลเกินจริง ซึ่งสำนักงานประกันสังคมได้มีแนวทางและมาตรการที่เข้มงวดกับนายจ้างในช่วงนี้ซึ่งมีการออกหนังสือเชิญพบเพื่อให้นายจ้างชี้แจง ในสิ่งที่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งหากพบว่านายจ้างมีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยง จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งจะมีทั้งโทษจำคุกและปรับนะคะ ซึ่งโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จึงขอความร่วมมือให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายให้ถูกต้อง กรณีนายจ้างที่มีลูกจ้างในสถานประกอบการตั้งแต่1คนขึ้นไป ต้องแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน โดยนายจ้างที่มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ยื่นแบบได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สำหรับนายจ้างที่มีสำนักงานใหญ่ในส่วนภูมิภาค ให้ยื่นแบบขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสาขา ที่สถานประกอบการตั้งอยู่นะคะ นายจ้างมีหน้าที่ขึ้นทะเบียนลูกจ้าง เป็นผู้ประกันตนภายใน 30 วัน นับแต่วันที่รับลูกจ้างเข้าทำงาน ส่วนในกรณีที่มีลูกจ้างลาออกจากงาน ให้นายจ้างยื่นแบบ แจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน พร้อมทั้งระบุสาเหตุการออกจากงาน หรือกรณีที่มีผู้ประกันตนเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง เช่น เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุลนะคะ ให้นายจ้างยื่นแบบแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงผู้ประกันตน ภายในวันที่ 15 นับถัดจากเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง ทั้งนี้นายจ้างสามารถทำธุรกรรมผ่านทะเบียนผู้ประกันตน ผ่านระบบ e-service ได้ที่ www.sso.go.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดหรือสาขา หรือสายด่วน 1506 นะคะ โดยให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ส่วนงานทะเบียนและประสานการแพทย์และงานมาตรา 40 โทร 062-917-9145 ส่วนงานสิทธิประโยชน์ โทร 095-640-9124 ส่วนงานการเงิน โทร 095-501-5654 และส่วนงานเงินสมทบ โทร 084-438-1870 สิทธิผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 33 เรื่องการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ซึ่งสามารถตรวจสุขภาพได้ปีละ1ครั้งนะคะ ได้ทุกโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ ซึ่งในจังหวัดพิษณุโลกเรานะคะ จะมีโรงพยาบาลที่เข้าโครงการตรวจสุขภาพของผู้ประกันตนนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลของในส่วนของรัฐบาลก็จะมีโรงพยาบาลพุทธชินราช โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร ส่วนโรงพยาบาลเอกชนก็จะมี2โรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลพิษณุโลกฮอสพิทอลและโรงพยาบาลพิษณุเวชนะคะ ผู้ประกันตนสามารถตรวจสุขภาพนะคะ ได้ทุกปี ปีละ1ครั้ง โดยสำนักงานประกันสังคม สนับสนุนให้ผู้ประกันตนนะคะ ได้เข้าถึงบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยให้สิทธิผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีกับสถานพยาบาลที่สมัครเข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพกับสำนักงานประกันสังคม ซึ่งกำหนดให้ผู้ประกันตนตรวจสุขภาพฟรีถึง 14 รายการนะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจจะส่งผลให้ผู้ประกันตนมีทางเลือกและมีความสะดวกในการตรวจสุขภาพ เพื่อค้นหาปัจจัยเสี่ยงและป้องกัน ซึ่งหากพบความผิดปกติ ผู้ประกันตนจะได้รับการบำบัดตั้งแต่ระยะแรก อาทิเช่น การตรวจเต้านม เพื่อคัดกรองมะเร็งเต้านม การตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด การตรวจน้ำตาลในเลือด การตรวจการทำงานของไต การตรวจไขมันในเส้นเลือด เพื่อหาความเสี่ยงโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง โรคไตวายเรื้อรัง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดอุดตัน ซึ่งสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการเพิ่มสิทธิประโยชน์ ด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้ผู้ประกันตน ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2560 นะคะ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีผู้ประกันตนเข้ารับบริการแล้วในขณะนี้กว่า 6 ล้านคน สำนักงานประกันสังคมจึงขอให้ผู้ประกันตนได้ตระหนักถึงสุขภาพตนเองนะคะ จึงขอเชิญชวนให้มาใช้สิทธิ์ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ได้ที่ www.sso.go.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานคร พื้นที่ จังหวัด หรือสาขาทุกแห่งทั่วประเทศ และที่หมายเลขโทรศัพท์ 1506 โดยจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกสามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่ส่วนงานต่างๆนะคะ มีส่วนงานทะเบียนและประสานการแพทย์ โทร 0629179145 ส่วนงานสิทธิประโยชน์ โทร 0956409124 ส่วนงานการเงิน โทร 0955015654 และส่วนงานเงินสมทบ 0844381870 ช่วงนี้อาจจะเตือนภัยกันนิดนึงในเรื่องของข่าวเตือนภัยผู้ประกันตนนะคะ อย่าหลงเชื่อแก๊งมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อสำนักงานประกันสังคม หลอกให้โอนเงินเข้าบัญชี ซึ่งช่วงนี้จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนระวังตัวแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลหรือว่าอย่าหลงเชื่อ ซึ่งจะมีการโทรเข้ามาหรือไม่ก็แอบอ้าง เป็นเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆนะคะ เตือนภัยผู้ประกันตนอย่าหลงเชื่อแก๊งมิจฉาชีพนะคะ แอบอ้างชื่อสำนักงานประกันสังคมหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชี ซึ่งขณะนี้ตรวจพบว่าพวกมิจฉาชีพได้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม โทรศัพท์แจ้งให้ผู้ประกันตน ให้คืนเงินเกินสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคม โดยให้โอนเข้าบัญชีผู้ประกันตน โดยบอกหมายเลขบัญชี 4 ตัวท้ายที่โอนเกิน และแจ้งเลขที่บัญชีให้ผู้ประกันตนโอนเงินกลับคืน ซึ่งไม่เชื่อให้ติดต่อไปยังสถานีตำรวจโดยแอบอ้างเบอร์โทรศัพท์ปลอมนั้น เตือนผู้ประกันตนโปรดระมัดระวังอย่าหลงเชื่อการแอบอ้างเป็นอันขาดนะคะ ซึ่งเป็นการสร้างความเสียหายทั้งทรัพย์สิน และเสี่ยงต่อการถูกโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบ พร้อมแนะนำผู้ประกันตนว่าไม่ควรเชื่อข้อมูลโทรศัพท์ทางเดียว ควรติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมโดยตรง ซึ่งในจังหวัดของเราเนี่ยก็จะมีเบอร์โทรที่สามารถติดต่อกันได้ ยังไงก็โทรกลับมาสอบถามที่สำนักงานนะคะ อีกทั้งผู้ประกันตนไม่ควรให้ข้อมูลทางการเงินข้อมูลส่วนตัว และข้อมูลการทำธุรกรรมออนไลน์ รหัส OTP ที่ได้รับผ่าน SMS ที่สำคัญนะคะ อย่าโอนเงินตามคำบอกของพวกมิจฉาชีพเด็ดขาด ทั้งนี้หากผู้ประกันตนพบเห็น เช่น ข้อความ SMS เพจปลอม หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ หรือรับโทรศัพท์ที่แอบอ้างชื่อสำนักงานประกันสังคม โปรดแจ้งมายังสำนักงานประกันสังคม หรือหากท่านเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการโอนเงินให้มิจฉาชีพดังกล่าว สามารถแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทันที ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ ซึ่งหากผู้ประกันตนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่สายด่วน 1506 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ช่วงนี้เราก็จะแจ้งเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดได้รับ ข้อมูลจากแก๊งมิจฉาชีพหรือโทรศัพท์แอบอ้างต่างๆ ให้เราทำธุรกรรมใดๆนะคะ ไม่ต้องทำใดๆทั้งสิ้น ซึ่งถ้าเรายังสงสัยอยู่ให้โทรศัพท์มาสอบถามได้ที่ เบอร์ที่ส่วนงานทะเบียนและประสานการแพทย์นะคะ โทร 0629179145 ส่วนงานสิทธิประโยชน์ โทร 0956409124 ส่วนงานการเงิน โทร 0955015654 และส่วนงานเงินสมทบ 0844381870 วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ พบกันใหม่ในวันจันทร์สัปดาห์หน้าเวลา บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงโดยประมาณที่ NURADIO 107.25 นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ